แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาคนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจพากเพียรสร้างความดี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือความดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คำพูดเป็นแค่ลมปาก การกระทำต่างหากที่พิสูจน์ค่าของคน ท่านผู้ฟังครับ คนที่มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่สูงส่งนั้น เขาจะพูดถึงเรื่องที่แย่ๆของคนอื่นให้น้อยที่สุด คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ จะคิดกับคนอื่นในแง่ดีที่สุด และที่มนุษย์เราโดยมากไม่ค่อยคิดจะเอนเอียงไปในทางที่ดี ก็เพราะว่าการมองในแง่ร้าย มันทำให้พวกเขามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นกว่า มีคำกล่าวที่ว่า จงเป็นเหมือนสิงโตที่เงียบ อย่าเป็นเหมือนสุนัขที่เอาแต่เห่าดัง เราอยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จก็ขอให้ได้ทำเลย ไม่ต้องพูด ก็เพราะคนที่เอาแต่พูดว่าจะทำนู่นทำนี่ ก็มักได้แต่พูด แต่ไม่ค่อยจะได้ลงมือทำ แต่ทว่าความสำเร็จนั้นก็จะเป็นสิ่งที่พูดได้ดังกว่าคำพูด และคำพูดจะไม่มีค่าอะไร ถ้าเราไม่ทำอะไรให้สำเร็จ และแม้จะเสียเวลาไปพูดมานานแค่ไหน ถ้าเอาเวลานั้นไปทำอย่างที่พูด เราก็อาจที่จะทำสิ่งนั้นสำเร็จไปตั้งนานแล้วก็ได้ ท่านผู้ฟังเคยเห็นสิงโตเวลาที่มันออกล่าไหมครับ สิงโตนี้จะเงียบเวลาจะล่าเหยื่อ ก็เพราะว่ามันคิดว่าจะล่าจริงๆ และโลกก็จะรู้จากการล่าเหยื่อของมัน ไม่ใช่ว่าจะรู้จากเสียงขู่ของมัน คำพูดก็เช่นกันครับ ก็เป็นแค่ลมปาก การกระทำต่างหากที่พิสูจน์ค่าของคน ฉะนั้นการที่เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็ดีกว่าคำพูดที่สวยหรูอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากที่จะขอให้เป็นผู้ที่พูดให้น้อย แล้วถ้าถามว่าแล้วพูดมากนี้มันไม่ดีตรงไหน คนช่างพูดนั้นก็น่าคบหาด้วย ตรงนี้ก็ขอให้ต้องแยกให้ออกก่อนว่า พูดมากกับพูดเก่งนี้มันก็เป็นคนละเรื่องกันเลย คนที่พูดมากนั้นก็คือคนที่พูดไปเรื่อย พูดจาเพ้อเจ้อไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นึกอยากจะพูดก็พูด โดยที่ไม่สนใจหรือใส่ใจอะไรและใครทั้งนั้น ส่วนคนที่พูดเก่งก็คือการรู้จักพูด เป็นการพูดด้วยปัญญา ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นคำพูดได้อย่างดี รู้ว่าอะไรควร ไม่ควร พูดแบบเป็นเหตุและเป็นผล มีสาระและน่าฟัง โบราณท่านก็จึงได้ว่าจะดูคนว่าโง่หรือฉลาดนั้น ก็สามารถที่จะดูได้จากคำพูดได้ละครับ ดังนั้นคนที่พูดมากก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนพูดเก่ง และคนที่เขาพูดเก่งก็ไม่มีความจำเป็นเช่นกันครับ ที่จะต้องเป็นคนพูดมาก และข้อที่เสียเปรียบของการที่เป็นคนพูดมากนั้นก็คือ ผู้ที่พูดมากก็จะไม่รู้จักฟัง ก็จะเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะพูดอย่างเดียว ก็จนได้ลืมสนใจและใส่ใจสิ่งที่จะฟัง ก็มักจะทำให้พลาดอะไรดีๆต่างๆไป ที่สำคัญพอเมื่อเขาพูดมากๆเข้า สมาธิที่โฟกัสในสิ่งต่างๆนั้นก็จะค่อยๆน้อยลงไป ก็จึงทำให้คนที่พูดมากนี้ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้น้อยกว่า และถ้าท่านผู้ฟังท่านใดรู้ตัวว่าเป็นคนที่พูดมากแล้ว ก็ขอให้ได้ตั้งสติไว้ให้ดี แล้วก็ลองหัดเปลี่ยนตัวเองดู พูดแต่ในเรื่องที่ดี ที่จะนำประโยชน์มาให้ หรือเปลี่ยนจากการพูดเป็นการคิด การปฏิบัติ หรือเป็นการฟังแทน แล้วการใช้ชีวิตของเรานั้นก็จะดีขึ้นอีกเยอะอย่างแน่นอนครับ และสิ่งต่อมาที่มีความสำคัญไม่แพ้กันกับการพูดให้น้อยนั้น ก็คือการที่จะต้องรู้จักเป็นผู้ที่ฟังให้มาก ก็เพราะว่าการฟังนั้นสร้างความสำเร็จได้ดีกว่าการพูด คนที่ประสบความสำเร็จนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะฟังมากกว่าพูด และเมื่อสำเร็จแล้วเขาก็จึงจะค่อยพูดเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคนอื่นอีกทอดหนึ่ง แค่นี้ก็สามารถจะรู้ได้แล้วว่า การที่ได้ฟังนั้นสำคัญมากแค่ไหน การฟังก็ทำให้เกิดพลังได้หลายอย่าง แต่ต้องไม่ใช่แค่ว่าได้ยินแล้วก็ผ่านไปเพียงเท่านั้น ต้องเป็นการฟังอย่างตั้งใจ ฟังแล้วคิดตาม ก็ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการฟังที่เกิดประโยชน์ ก็อยากที่จะขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า ขอให้พึงระลึกไว้เสมอ ว่าการฟังนี้ไม่ใช่ความเงียบ แต่เป็นการให้ความสนใจกับสิ่งที่กำลังฟัง นอกจากจะลึกซึ้งกับสิ่งที่ได้ฟังมากขึ้นแล้ว ก็ยังจะเป็นการเข้าถึงคนพูดได้มากขึ้นอีกด้วย และเมื่อเราได้รู้ถึงข้อดีและประโยชน์เยอะขนาดนี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้หันมาฝึกตัวเองให้เป็นผู้ที่พูดน้อยลง ด้วยการเป็นผู้รู้จักฟังให้มากขึ้น เพราะถ้าเรามัวเอาแต่พูดก็จะหมดโอกาสที่จะฟัง และก็ขอย้ำกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า การฟังและการลงมือปฏิบัตินี้ ก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ดีกว่าการพูด ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้มาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้ที่พูดน้อยลง และฟังให้มากขึ้นดีกว่าครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอเสริมกันในอีกหัวข้อนะครับ กับหัวข้อเรื่องข้อคิดดีๆ เมื่อมีบุญวาสนา ท่านผู้ฟังครับ จริงๆแล้ว หากเราคิดว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนานั้น ก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมีรถหรูเพียงใดขับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่เราจะมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่ในบ้านมีเสียงหัวเราะหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เหลือมรดกไว้ให้เราหรือไม่ แต่อยู่ที่พ่อแม่แข็งแรงให้เราได้ดูแลปรนนิบัติหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีคู่ชีวิตที่สวยหรือหล่อเพียงใด แต่อยู่ที่เขาและเธอจะเข้าใจเราหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่ลูกของเราจะเป็นคนที่เรียนเก่ง ทำงานเก่งเพียงใด แต่ก็อยู่ที่ความกตัญญูรู้คุณ และวาสนานี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีเสียงปรบมือเมื่อคุณมีเงินมากเพียงใด แต่ก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราได้ล้มลงแล้ว ยังมีอีกหลายมือมาฉุดลังให้เราได้ลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะอวดว่าเรามีเงิน ก็เพราะเมื่อยามเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล มันก็ไม่ต่างอะไรกับกระดาษ และก็ไม่ควรที่จะอวดในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เรามีอยู่ ก็เพราะวันใดที่เราล้มป่วย ก็ยังมีคนเป็นจำนวนมาก ที่เขาก็เก่งและยอดเยี่ยมรอเสียบตำแหน่งต่อจากเรา ไม่ควรที่จะอวดรถยนต์ที่เราขับ เพราะวันใดที่เราจากไป กุญแจรถก็อยู่ในมือของคนอื่น ไม่ควรอวดว่าบ้านหลังโต วันที่เราจากไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นของคนอื่น สุขอยู่ที่ใด สุขก็อยู่ที่ใจ รู้ใจได้ก็สุข ความสุขของคนเรานั้นมันก็แตกต่างกัน บางคนนั้นเขาก็มีความสุขกับการท่องเที่ยว ก็เพราะว่ามีเวลา มีเงิน ไม่มีใครให้พะวง ความสุขของบางคนเขาก็ชอบขี่จักรยาน ก็เพราะได้ออกกำลังกาย ได้เห็นสิ่งสวยงามที่ซ่อนเร้นอยู่รายทาง บางคนเขาก็ชอบเข้าวัดทำบุญภาวนา ทำจิตให้สะอาด ดื่มด่ำในรสพระธรรม บางคนเขาก็ชอบปลูกผักทำสวนเป็นงานอดิเรกที่แสนวิเศษ หรือผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อุทิศตนให้สาธารณกุศล หรือผู้ที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติ เป็นบุคคลระดับมันสมอง ถือได้ว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่า หรือการเลี้ยงดูลูกหลาน ก็เป็นความสุขที่ได้ช่วยลูกสุดที่รัก และก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเลือดเนื้อเชื้อไข การที่ได้ดูแลสามีและภรรยาสุดที่รักประเสริฐนัก คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทำให้ได้รู้ว่าน้ำตาลมันก็ไม่มีวันคลายรสหวาน บางคนได้มีโอกาสดูแลบุพการี ก็มีความโชคดีที่ได้มีโอกาสปรนนิบัติดูแลพระอรหันต์ในบ้าน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความสุขที่ได้ทำเพื่อท่านก่อนที่จะสายเกินไป สุขใครก็สุขมันครับ ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเหมือนกัน บางคนนั้นสวรรค์ของเขาก็อยู่ในบ้าน เพียงแค่เอนกายมีเพลงเบาๆ เพียงเท่านี้เขาก็สุขแล้วครับ ชีวิตบั้นปลายก็อาจจะแตกต่างกัน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครและเอาอย่างใคร เราก็สุขในแบบของเรานี่แหละครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง กว่าจะเข้าใจชีวิต ก็ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้ว ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับ ที่ให้แง่คิดการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็เพราะว่าคนเรานั้น พออายุใกล้30เราก็จะมีความสุขกับเสื้อผ้ากระเป๋าที่มันน้อยลงไป แต่ความสุขของเราเริ่มเกิดขึ้นเมื่อรู้ว่าต่อจากนี้ เราจะใช้ชีวิตยังไงถึงจะมีความสุขในแบบของตัวเราเอง เราอยากจะโทรหาพ่อแม่ทุกครั้งที่มีเวลา เราอยากจะสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อให้พ่อแม่ได้เกษียณพักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะเราก็คงอยากทำแบบเดียวกันตอนอายุเท่าพ่อแม่นี้ การที่ได้ตั้งใจหาเงินมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ แต่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้ได้ขยันต่อไปเถอะครับ แต่การตั้งใจก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องให้งานเป็นทั้งหมดของชีวิต ก็จะต้องสร้างต้นทุนสุขภาพให้ได้ก่อนครับ สุขภาพก็ถือได้ว่าเป็นการลงทุนระยะยาว ยังไม่เห็นผลในตอนนี้ แต่ก็ต้องทำไว้ ก็เพื่อที่จะเป็นแรงต่อยอดสำหรับต้นทุนอื่นที่เหลืออยู่มาจากครึ่งคนแล้ว เราไม่ควรที่จะหนีปัญหา ก็เพราะว่าในชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าเราได้ละเลยในวันนี้ มันก็จะวกกลับมาหาเราอีกในวันหน้า ไม่ช้าก็เร็ว แต่ก็มาแน่นอน และเราก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องราวดราม่าต่างๆในชีวิตมาบ่นใน Facebook ก็ถึงโพสต์แล้วมันทำให้ได้ระบาย แต่เพื่อนทุกคนใน Facebook ก็ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นที่ระบาย หรือถ้าจะมีนั้นก็คงจะเป็นแค่เพื่อนบางคนเท่านั้นครับ และเราก็ควรที่จะเลือกคุยกับเขาในชีวิตจริงมากกว่าครับ การที่ได้เลิกแล้วต่อกันโดยไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองว่าเราทำผิดหรือไม่ผิด มันก็ทำให้ชีวิตไปต่อได้ ก็ไม่อยากที่จะให้เราได้ติดอยู่กับกับดักของอารมณ์นานๆ ปล่อยให้ความจริงปกป้องเราเอง เราจะต้องจบที่ใจของตัวเองให้ได้ครับ ความรักเวลาคบกันไปนานๆนั้น เรื่องที่เขาทำให้เรามาตลอด เราได้รับจนชินก็จะไม่เห็นคุณค่า ก็กลับกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีอะไรดีเลยครับ ก็เพราะว่าเราได้คาดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ วิธีแก้ก็คือให้ลองกลับกันดูบ้างครับ จะได้รู้ว่าการทำอะไรให้ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ มันก็เป็นการแสดงว่าเขารักเรามากแค่ไหน ตอนเด็กจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปไหนต่อไหนก็ได้ ตอนโตสังคมคนทำงานนั้น ภาพลักษณ์มันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก วันไหนที่เราแต่งตัวดีก็จะมีความรู้สึกเหมือนฟ้าเปิดงานราบรื่น ความจริงแล้วคนตัดสินกันที่ภายนอกมันก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะถ้ายังเป็นคนที่ไม่รู้จัก เขาก็จำเป็นจะต้องดูจากภายนอกก่อนครับ แต่บุคลิกภาพที่ดีไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่งตัวรวยหรือสวย แต่มันก็ควรจะเป็นการแต่งตัวให้ลงตัว และรู้จักกาลเทศะมากกว่า รอยยิ้มเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพกับคนใหม่ๆ ก็จึงอยากที่จะขอให้เราได้ฝึกยิ้มให้กับคนไม่รู้จัก ก็ถึงแม้ว่ามันจะแปลกไปบ้าง แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้รู้จักเพื่อนดีๆ อย่าติดคำพูดว่าเดี๋ยวก่อน แต่จะต้องลงมือทำเลย ก็เพราะถ้าไม่ทำเลย ก็จะมีเรื่องอื่นมาแทรก จนสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำครับ มีเด็กหลายคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย และก็มีผู้ใหญ่หลายคนที่ประสบความสำเร็จตอนอายุมากแล้ว เพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเสมอไปครับ และเราก็ควรที่จะแบ่งเวลาอยู่บนโลกออนไลน์ให้พอดี อะไรที่มันมากเกินไป มันก็ย่อมจะมีโทษอยู่เสมอครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกอะไรกับใคร ตัดสินใจไปแล้วก็ให้รีบบอกทันที อย่ารอให้ตัวเองกล้าพูดแล้วค่อยบอก เพราะจะทำให้คนอื่นแก้ปัญหาไม่ทัน ตอนนี้เราก็อยู่ในวัยที่มีมากพอที่จะแบ่งปัน เป็นผู้ให้ย่อมสุขกว่าเป็นผู้รับครับ ความเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้สำเร็จได้ไวขึ้น ก็ขอให้ได้เชื่อในพลังของทีมเวิร์ก การคบเพื่อนที่หลากหลายก็สามารถทำให้เราเติบโตทางความคิดได้มาก พ่อแม่นั้นก็ยังคงมองว่าเราเป็นเด็กอยู่เสมอ แม้วันนี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อต้าน ขอแค่เข้าใจก็พอ การทำงานไหนๆก็จะต้องใช้เวลาทำเหมือนกัน ทำให้ดีทุกครั้งไปเลย อย่างน้อยเราก็ได้ฝึกพัฒนาตัวเองไปด้วย หากมีเพื่อนหรือใครมาขอความช่วยเหลือ อย่าช่วยในสิ่งที่ตัวเองต้องมานั่งกลุ้มภายหลัง ความจริง ถ้าเขาเห็นเราเป็นเพื่อน เขาก็คงไม่ทำให้เราต้องลำบากใจตั้งแต่แรกครับ การที่เราจะได้ตัดสินใจช่วยเหลือใคร แค่เราหวังดีอย่างเดียวไม่พอครับ ก็จำเป็นจะต้องดูที่ตัวเขาด้วยครับว่าได้พยายามแล้วหรือเปล่า ความกดดันแบบสุดขีดก็ทำให้เราเห็นศักยภาพสูงสุดของตัวเอง และช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด ก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดในวันที่เราผ่านมันไปได้เสมอครับ เวลาที่ตอบคำถามใคร ถ้าเกินจากที่รู้ก็ให้ตอบว่าไม่รู้ อย่าแกล้งทำเป็นรู้ เรามักจะละเลยคนใกล้ไปทำดีกับคนไกล แต่เมื่อเจอปัญหาคนใกล้ต่างหากที่ไม่เคยทิ้งเรา ก็จึงควรที่จะใช้สติระมัดระวังทุกการกระทำ คนเราทำดี100 ครั้งจำไม่ได้ ทำผิดครั้งเดียวจำไม่ลืม อย่าได้พยายามสอนใคร ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับฟัง ยิ่งโตขึ้นยิ่งมีแต่เรื่องให้ต้องตัดสินใจ แต่ไม่ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดอย่างไรนั้น ชีวิตก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น แม้แต่คนที่เราเกลียดที่สุด ให้บทเรียนที่ดีที่สุดกับเราได้เช่นกัน ทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองได้หมดครับ แค่เราจะต้องคัดกรองให้ได้ว่า เรื่องไหนควรรับ เรื่องไหนที่ควรทิ้ง อย่าเป็นคนที่ขี้อิจฉาเวลาเห็นคนอื่นสำเร็จ อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราครับ สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มาก ก็มี2สาเหตุ 1 ก็คือพลังบวก 2 ก็คือความเจ็บปวดขั้นสุด คนรวยจะเก่งในการลดเวลาทำงานที่เหนืองานไม่สร้างมูลค่า 20 กว่าปีที่ผ่านมานั้น ก็เป็นวัยที่ทำมาหากินอย่างรุนแรง ช่วงชีวิตต่อไป เราก็ควรจะต้องเริ่มการบริหารทุกด้านให้เป็นระบบมากกว่านี้ และสุดท้ายกว่าจะรู้ว่าชีวิตคืออะไร เราก็ใช้มันไปแล้วครึ่งชีวิต ใจหนึ่งก็กลัวตัวเลข 30 แต่อีกใจก็อยากจะขอบคุณวันนี้ที่มุมมองชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ